สวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาอยู่กับการแนะนำเกม เกมนี้เป็นเกม mmorpg ยังเป็นเวอร์ชั่นเกาหลีอยู่นะครับเกมนี้ ชื่อเกม blesseternal นี่ก็อยู่ในหน้าเลือกอาชีพนะครับ ไม่เข้าใจภาษาเราก็ดูรูปกันไปก็แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นสายขวาน โอ้มีมีผู้ชายอย่างเดียว นักเวทสาว นักเวทชายก็มีเป็นไฟ ธนู อาเชอร์ ก็มีหญิง มีหญิงมีชายเป็นเอล นี่ อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเป็นเป็นเวทเหมือนกันเหรอ โอ้แต่ค้อนยักษ์ มากับค้อนผู้ลงทัน มันจะเป็น support หรือเปล่าฮิวฮิว ดูตรงที่รูปหัวใจน่าจะใช่ เราเล่นอาชีพนี้ดีกว่า ค้อน ยังไงอย่างเท่อะ โอ้โหนี่มีโอ้โหปรับแต่งเยอะมากครับเนี่ย ทั้งลูกตาทั้งคิ้วทั้งโอ้โหปาก อืมได้หมด ตัวตรงองค์เอวหุ่น โอ้โห เราไม่ต้องเลือกเยอะเอาแค่ที่เขานี่ก็พอโอ้เท่ๆอย่างนั้นเลย นี่เรานี่ดีกว่ามีเขาด้วย ปังบังตั้งชื่อไว้ จึ๊กได้หรือเปล่า ปุ้ง ยาวไปเหรอ อืม อ่ะแค่นี้ สองถึงสิบตัวอักษรหนอ อ่ะเข้ารับชมในตัวเกมกันเลยครับ ตอนนี้
아주 오래전 정
ข้ามเลยแล้วกันเนาะ ยืดเยื้อ
블레스 이터널에 오신 걸 환영합 니다.
ดูในตัวเกมล้วนๆแล้วกัน
임무를 터치해
โอ้โหกราฟิก
목적 지로 이동하세요.
เจ้า นี่ครับกราฟิกรวมๆโอ้โห อย่างสุดอ่ะเกมนี้ ไป น่าจะเป็น quest auto
용의 계승자가 된 걸 축하한 다.
โอ้โห แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะปรับได้ได้ได้
획 득한 아이
มากกว่านี้เปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เข้าใจภาษาไง
교감 버튼 을 터치하면
ทำอะไรเอ่ยรับ quest นะ เปิดม้วนคัมภีร์ ชึง มาข้ามก่อน
정 식으로 용의 계승
จะไม่ยืดเยื้อ โหแต่ภาพดูนะครับ อื้อหือ เจ้า
공격 버튼을 터치하여
ต่อสู้แล้วนะครับ โอ้ มีที่รับของ รับของ เฮ้ย โอ้โห มังกรอะไรเนี่ย ไป โอ้โห แต่กราฟิกครับดู ทำลายซี
야생 늑대 따위 는
พียูเครื่องแน่นอนแบบนี้
주변 난
แสงเสริงดูครับแสง สาม ดี อยู่แล้วเรา โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง โอ้โห อยากให้มีภาษาไทยอย่างเลย เข้าป่าไปแล้ว
신입
퍼
맞아요. 이런
เป็นไงครับ แสงเงา
그래. 길을 따 라
โอ้โหดูชุดเกราะแล้วก็ดูประกายครับ เลเวลสี่ เราจะได้เสื้อเกราะใช่ไหม โอ้โห
오랜만이군. 아주 좋네.
พี่คุยกับมังกรรู้เรื่องด้วย ใช่มังกรไหมเนี่ย คุยรู้เรื่องด้วยเหรอ โอ้โห ดู โอ้โห ผมว่าสำหรับคอ เอ็ม เอ็ม โอ พี จี นี่ น่าจะ น่า น่าจะชอบอยู่นะเกมนี้ผมว่า โอ้โห ภาพ อื้อหือ นี่เป็นภาพที่แบบเครื่อง
팀 크리스님 께서 보냈 나?
อะไรอะเกมเขาตั้งมาให้ครับเนี่ย
식물
แต่ผมไม่รู้ว่า
세상과
ปรับได้สุดกว่านี้หรือเปล่า
참.
โอ้โห เกม เอ็ม เอ็ม โอ ทุกวันนี้นี่ เรื่องภาพกราฟิกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เฮ้ย มีอะไรลูกเจี๊ยบเหรอ ลูกเจี๊ยบวิ่งตามด้วยเหรอ มีเหมียวด้วย ไป ไปกันต่อเรา ซูมได้ไหม เดี๋ยวลองก่อนครับ ซูมได้ โอ้ ซูมเข้าซูมออกได้ครับ ไป ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ
아, 저
คุยยาวได้แล้วชุดเกราะ เดี๋ยวไปดูในกระเป๋าซิมีอะไรบ้างมียา แค่ยาอย่างเดียว อ่ะไปโกโก้ ได้เลยเอ่ย เครื่องประดับ เลเวลห้าเราจะได้เครื่องประดับนะครับ
신입, 콜린스에게 고민이 있나 봐. 나한테 얘기 좀 들어달라고 하는데 네가 대신 들어주겠어?
아휴, 클로에님, 그만 좀 놀리세요. 네? 카디아.
สุดๆไปเลยเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกม ที่น่าสนใจครับ จูโอ้กระโดดโดดโดดจึงจึงจึงนี่กระโดดยังไง โอ้ภาพอย่าง smooth มาแล้วใส่ครับใส่หัวอมอม
저 좀 도와주세요.
เตอร์เหมือนเป็นไดโนเสาร์เลย ไป ตามไป โอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ มา หวดหวดมามาโอ้โหกระโดดเหยียบ เรากระโดดมั่งฟึบ รอเป็นแบก นี่โอ้โหเป็นไงนะครับดู skill ทุกทีพื้นระเบิด พื้นแตกเลยทีเดียว
정말 위험했어요. 다들 우린 괜 도와주셔서 감사해. 섬을 지키 잘 됐네요. 우리 말은
ยังไม่มีระบบอะไรเปิดนะครับตอนนี้เลเวลเรายังน้อยอยู่มั้งก็เลยยังไม่เปิด
와
ข้ามเลย ได้มาแล้วเครื่องประดับหนึ่งชิ้นไปต่อดูในกระเป๋าที่มีอะไรบ้าง ม้วน quest หรือเปล่า จดหมายแจ้งเตือน มาแล้วนี่คือ โอ้โหระบบเติมเงินมาแล้วครับ <laughs> โอ้ ต้องมีทุกเกมเลยครับนี่ระบบเติมเงิน ปิดปิดปิดไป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  เก็บเก็บเก็บ เนี่ยเสพบรรยากาศไปด้วย อืม
아까 어디가
모션을 사용할 수 있습니다. 모션을 터치해 감정을 표현해 보세요.
โอ้มีท่า มีมี action ด้วย ไง เออ นี่ เป็นไงครับ มีนี่ด้วยนะ เออ เจ๋งเจ๋งอ่ะ เออ ตบมือก็มี อ๋อ มีเต้นด้วย มีเต้นด้วย เป็นไงครับ นี่ เป็นไงอะเกมนี้ เอ้จ้า ชาชาชา เฮ้ย เจ๋งนะ เจ๋งนะ เอาไปไปไปต่อดีกว่า
아니에요.
เต้นเพลิน โอ้ มีสัตว์เลี้ยงครับเนี่ย มีสัตว์ขี่ สัตว์ขี่ ม้า เป็นม้า เลเวลหก เราก็จะได้ครับ
깊은
เราคุยกับเขาหน่อย หนึ่งเพชร แปดร้อยเพชร เอาได้แล้ว ได้สัตว์ขี่แล้ว โอ้ พยศ อย่างพยศเลย ว้า ทำไงกับมันล่ะ อ้าว ล่วง เดี๋ยวไปตีตายเลย อ้าว วิ่งตามยังกี่เลยดิ ดื้อเลยไอ้ม้า ไป ไปต่อ อื้อหือ บรรยากาศเปลี่ยนแล้วครับ ไม่ได้มีแค่แดดนะครับ มีฝนด้วยอ่ะ
드디어 지원군이?
ตัวละครสวยเลยครับเกมนี้ มากเลย อุ้ย เป็นหุ่นยนต์แล้วอ่ะ แหม หุ่นกระป๋อง โอ้ยเป็นไงเรารัว ตึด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 ยิง ยิงเขาข้างหลัง เออ ยิงเข้าไปดี นี่ สาดกระสุนเข้าไป โอ้ ดีเลยนะผมว่าเกมนี้ อ้าว ออกแล้ว
부 상병의 말에
습득한 스킬을 레벨업할 수 있습 니다.
โอ้ skill เยอะเหมือนกันเนี่ย โอ้
스킬 버튼을 터치하세요.
ตั้งค่า จะเป็นการ อัปเกรด skill ใช่ไหมแบบนี้ หมดเกลี้ยงเลย อ๋อ นี่คือตัวที่เลือก skill นี่ นี่ โอ้โห นี่ อือหือ โอ้โห ลมไฟฟ้า อือหือ อย่างเท่ ไปต่อ ให้ดู
신입,
ตัวเกมไปเรื่อยๆนะครับ
주둔지 상황 은
피로스 대장님이 힘든 전투가 될 거야.
트레이시아.
เริ่มเกมนี้ยังไม่ค่อยมีแบบการต่อสู้สักเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะเดิน quest เรื่อยๆมากกว่า โอ้โห จะดูดิครับ ดูฝนดูน้ำดิ มาแล้ว มาแล้ว ดู เพิ่งจะบ่นถึงเมื่อกี้เริ่มมาแล้ว ได้ช่วยเพื่อนตีดิ ตีไง ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เจออะไรเอ่ย โอ้โห บอส ละนามือเราหรอก แรกๆมันต้องเก่งอยู่แล้ว เออ สู้เราไม่ไหวหรอก เจ้ายังอ่อนด้อยนัก เล่นไปเรื่อยๆนะ ดูดิว่าจะมีระบบอะไรเปิดบ้าง เปิดอะไรขึ้นมา ดันเจียนเหรอ
던전에서 수많은 전투를 겪게 됩니 다.
อ๋อ นี่น่าจะเป็นลงดันครับ
임 무 목록을 터치해
น่าจะเป็นดันเจียน เจออะไรวิ่งเข้าใส่เลยครับ โอ้โห เป็นไง กลัวด้วย มาสี่ มา โอ้โหอะไรไม่รู้จะใส่หมดเลย skill มา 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 มา
금지 마법을 전송.
เฮ้ย ต้องสู้กับคนนี้ด้วยเหรอ ไม่โดนอะไรเนี่ย ยิงไหมเอ่ย
지체할 시.
อ๋อ มาช่วยช่วยกันสู้เหรอ ดูเรื่องหน่อย เจ้าเป็นใครกัน <laughs> โอ้โห มากันไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย หวด โอ้โห อลังการ อืม ไม่ชนะอยู่ดี ค้อนอันใหม่อะเนี่ย <laughs>
마력을 다 써버 렸어.
เออ ใส่ข้าจะไม่ไหวแล้ว
걱
เออ เรียบร้อย นี่ครับก็จะได้ของมา ก็มาโผล่อยู่ที่ โอ้แต่คนเยอะ นี่น่าจะเป็นพวก เอ็น พี ซี ใช่ไหม นี่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศครับในเกม ระบบเติมเงินมีแน่นอนครับ mmorpg เพื่อความเทพ ดูครับ โอ้โห บรรยากาศตัวเกม ดูดิ โห ดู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 ใกล้ๆครับ ตัวมังกรดู เงาวาบ แม่ ประมาณนี้ครับ เกมนี้ก็มาแนะนำให้ดูกัน เมื่อไหร่ลงมีภาษาไทยหรือลง store ไทยก็น่าจะดี ภาพสวยจัด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเต้นให้ดูสักหนึ่งช็อต โอ้โห เป็นไงครับ โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ชะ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 เป็นไง อย่างพลิ้ว โอ้โห เป็นไงล่ะจ๊ะบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ